ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Minerva tarot แรนดอม1นาทีมีคำตอบ วิธีเยียวยาจิตใจ คุณเองอาจจะเป็นคนที่รู้อยู่แล้วว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไร เป็นคนที่เติมเต็มตัวเองได้ เป็นคนที่รู้วิธีการนะคะ คิดบวกการทำอะไรที่มันสามารถจะปรับทัศนคติของตัวเองได้ เพราะงั้นการเยียวยาจิตใจของคุณนะคะ ขอแค่คุณมีความมั่นใจในตัวเองก็พอ มองโลกด้วยสายตาแบบเด็กๆค่ะ มองอะไรก็เห็นแต่ความสดใส เห็นอะไรที่มันเป็นโอกาส เป็นความหวังความฝันในชีวิตนะคะ แต่อย่าคาดหวังกับชีวิตมากจนเกินไป ขอให้เน้นที่การลงมือทำ การเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นอะไรที่สนุกสนาน การผจญภัย การใช้ชีวิตให้มีสีสันด้วยการเปลี่ยนทัศนคติมุมมอง อย่าเอาแต่กลัวแต่จงใช้ความกล้าของคุณในการทำสิ่งที่คุณปรารถนา อย่าให้ใครมาขโมยเวลาของคุณไป ขอให้คุณอยู่กับการปฏิบัติในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ อย่าเอาเวลาไปให้กับคนอื่น หรือทำในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ หากชอบคลิปนี้อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ